วันนี้นะครับสตังค์จะพาทุกคนมาตะลุยคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับน้ำท่วม ซึ่งวันนี้มีทั้งหมด สิบสอง คำศัพท์ด้วยกัน จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ง่ายๆกับสตังค์อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์แต๊งกิ้ว วันนี้นะครับสตังค์มี สิบสอง คำศัพท์นะครับที่มาจากสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงน้ำท่วมนะครับหลายคนอาจจะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่มันจะมีคำหนึ่งที่สับสนนะครับระหว่างอ่านว่า flood หรือ flood ซึ่งสะกดด้วย F L O O D วันนี้เราจะมารู้กันครับ พร้อมกับจะนำคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะครับ สิบสอง คำมาแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษ และสามารถนำประโยคเหล่านี้ไปคุยกับชาวต่างชาติได้ด้วย จะมีคำศัพท์อะไรและประโยคอะไรบ้างนั้น ไปเรียนพร้อมๆกันครับ Flood flood แปลว่าน้ำท่วม ตัวอย่างประโยคเช่น The heavy rain caused the flood. The heavy rain caused the flood. ประโยคนี้แปลว่า ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วม Overflow Overflow แปลว่า เอ่อล้นออกมา หรือล้นตลิ่ง ตัวอย่างประโยคเช่น Because of heavy rain, the river may overflow its banks. Because of heavy rain, the river may overflow its banks. ประโยคนี้แปลว่า เนื่องจากฝนตกหนัก แม่น้ำอาจล้นตลิ่ง Knee deep knee deep แปลว่า ลึกเท่าเข่า คำว่า knee deep ตัว K จะไม่ออกเสียงนะครับ ดังนั้นเราจะไม่อ่านว่า knee deep ให้อ่านว่า knee deep ตัวอย่างประโยคเช่น She stood knee deep in the water. She stood knee deep in the water. ประโยคนี้แปลว่า เธอยืนอยู่ในน้ำลึกเท่าเข่า Waist deep waist deep แปลว่า ลึกถึงเอว ตัวอย่างประโยคเช่น Some children can swim in waist deep water. Some children can swim in waist deep water. ประโยคนี้แปลว่า เด็กบางคนสามารถว่ายน้ำได้ในระดับน้ำที่ลึกถึงเอว Huge flood huge flood แปลว่าน้ำท่วมอย่างหนัก ตัวอย่างประโยคเช่น The huge flood ruined the crops. The huge flood ruined the crops. ประโยคนี้แปลว่า น้ำท่วมอย่างหนักทำลายพืชผลทางการเกษตร Serious flood serious flood แปลว่า น้ำท่วมอย่างรุนแรง ตัวอย่างประโยคเช่น The serious flood caused a lot of damage.
The serious flood caused a lot of damage. ประโยคนี้แปลว่าน้ำท่วมอย่างรุนแรงทำให้เกิดความเสียหายมากมาย Great flood Great flood แปลว่าน้ำท่วมครั้งใหญ่ ตัวอย่างประโยคเช่น Many lives were lost in the great flood. Many lives were lost in the great flood. ประโยคนี้แปลว่า หลายชีวิตสูญหายจากน้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ Disaster Disaster แปลว่าภัยพิบัติ ตัวอย่างประโยคเช่น The flood is a disaster. The flood is a disaster. ประโยคนี้แปลว่าน้ำท่วมเป็นภัยพิบัติ Flood damage Flood damage แปลว่า ความเสียหายจากน้ำท่วม ตัวอย่างประโยคเช่น My car insurance covers flood damage. My car insurance covers flood damage. ประโยคนี้แปลว่า ประกันรถยนต์ของฉัน ชดใช้ความเสียหายจากน้ำท่วม Sandbag Sandbag แปลว่ากระสอบทราย ตัวอย่างประโยคเช่น The use of sandbags is way to reduce flood damage. The use of sandbags is way to reduce flood damage. ประโยคนี้แปลว่าการใช้กระสอบทรายเป็นวิธีลดความเสียหายจากน้ำท่วม Floodwall Floodwall แปลว่ากำแพงกั้นน้ำท่วม ตัวอย่างประโยคเช่น They know how to build a flood wall. They know how to build a flood wall. ประโยคนี้แปลว่า พวกเขารู้วิธีสร้างกำแพงกั้นน้ำท่วม และคำสุดท้าย Life jacket Life jacket แปลว่าเสื้อชูชีพ ตัวอย่างประโยคเช่น Life jackets are used in flood rescue work. Life jackets are used in flood rescue work. ประโยคนี้แปลว่า เสื้อชูชีพถูกใช้ในงานกู้ภัยน้ำท่วม ผ่านไปแล้วนะครับกับ สิบสอง คำศัพท์ แล้วก็ สิบสอง ประโยคที่เราได้เรียนกันไปครับ แต่ความสนุกยังไม่จบเท่านี้เพราะสตังมี Today's Quiz กติกานะครับก็คือว่าเราจะมี ห้า ข้อด้วยกัน แต่ละข้อจะมีคำศัพท์ตั้งมาเป็นโจทย์ และคุณจะต้องหาอีกหนึ่งคำศัพท์ที่มีความหมายใกล้เคียงกับโจทย์นะครับ ซึ่งในหนึ่งข้อจะมีตัวเลือกเพียงแค่ สอง ตัวเลือก คุณผู้ชมจะต้องหาตัวเลือกที่ถูกต้อง และมีความหมายใกล้เคียงกับโจทย์มากที่สุดถึงจะได้คะแนน ขอให้คุณนะครับทำคะแนนในควิสนี้ได้เยอะๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง flood flood แปลว่าน้ำท่วม ข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องระหว่าง wet wet ที่แปลว่าเปียก dry dry แปลว่าแห้ง สาม วินาทีหาคำตอบที่ถูกต้อง The answer is wedge. ข้อที่สอง damage damage แปลว่าความเสียหาย เลือกข้อไหนดีระหว่าง build build แปลว่าสร้าง หรือ hurt hurt แปลว่าทำอันตราย สามวินาทีหาคำตอบที่ถูกต้อง The answer is hurt. ข้อที่สาม huge huge แปลว่ามหาศาล เลือกข้อไหนระหว่าง small small แปลว่าเล็ก big big แปลว่าใหญ่ สามวินาทีเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ The answer is big. ข้อที่สี่ serious serious แปลว่ารุนแรง เลือกคำไหนระหว่าง critical critical แปลว่าวิกฤต unserious unserious แปลว่าไม่รุนแรง สามวินาทีเลือกคำตอบที่ดีที่สุดครับ The answer is critical. และข้อสุดท้าย disaster disaster แปลว่าภัยพิบัติ เลือกคำไหนครับ creation creation แปลว่าการสร้าง calamity calamity แปลว่ามหันตภัย สามวินาทีเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is calamity. เป็นไงครับ การเรียนภาษาอังกฤษกับเราไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ซึ่งคุณสามารถนำคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่ได้ในวันนี้ไปฝึกใช้กับการเรียนภาษาอังกฤษของคุณได้ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้กับเรานะครับ แต่ยังไม่จบกับความสนุกเท่านี้ครับ สตางค์ยังมีเกมให้คุณเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับ กับคำนี้เลย นี่คือคำศัพท์นะครับที่เราเนี่ยได้กระจายตัวอักษร และคุณผู้ชมจะต้องเรียงให้ถูกต้องใบ้ว่าตัว T เป็นอักษรตัวใหญ่และตัวแรกนะครับ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคลื่นใต้น้ำขนาดยักษ์ เพราะเกิดจากแผ่นดินไหวใต้น้ำครับ และคำนี้มีรากคำศัพท์มาจากภาษาญี่ปุ่นด้วย ใครนะครับที่พอจะรู้แล้วว่าคำนี้คือคำอะไร เรียงให้ถูกต้องนะครับ แล้วไปเช็คที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบาย แอดมินของเราได้มีการเฉลยคำศัพท์นี้ไว้ให้แล้วนะครับ หากคุณชอบการฝึกภาษาอังกฤษง่ายๆกับเรา หรือว่าเรียนออนไลน์ที่ไหนก็ได้ คุณสามารถติดตามเราได้ สาม ช่องทางดังนี้เลยครับ True ไอ ดี YouTube หรือ Facebook เพียงแค่คุณค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทย เท่านั้นครับ คุณก็จะเจอกับเราพร้อมกับวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีตลอดเวลาเลยครับ ครั้งหน้าสตางค์จะพาทุกคนมาฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไร ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์แต๊งกิ้ว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ Goodbye.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.